เออ อมตะปะกะดีกรกมกะปีกรกมโกปปะอมตะเปกีกรกมโกปจิกรกโปโกโปอมเตกรกมโกจิกรกโปโกจิกรกโปโก อมตะปะกะดีกโกจิกรกมกจิกรกโปโกอมตะกะดีกโกจิกรกมโกป อมตะเปกรกโปโกจิกรกโปโกมันติกเก เออ อมตะกรกโปโก เออ ตั้งใจปฏิบัติทำหน้าที่ของเราไปใครก็ทำอะไรไม่ได้เป็นเพียงแค่ครั้งสุดท้ายในชีวิตเกิดมาครั้งนี้ชีวิตในกายสังขารนี้ชดใช้ให้หมด ครั้งขึ้นมาครั้งนี้เป็นเพียงแค่ เป็นเพียงแค่เวลาที่รอคอยความสำเร็จแล้วจะหลุดจะพ้นหมดมลทินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขึ้นมาครั้งนี้โอกาสมาถึงแล้วตั้งใจปฏิบัติไปจะมีโอกาสได้ข่าวสารความสำเร็จทุกเวลาทุกนาทีมีมาตอนไหนจิตของเราก็จะเลยหมดมลทินหมดกังวลทันทีเราจะได้กลับไปทำหน้าที่ทำหน้าที่แล้วก็ต้องขึ้นมาทำหน้าที่ทางนี้ต่อที่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นกายสังขารชี้ทางให้ลูกหลานและสายยานต่อไปใครจะทำอะไรก็ปล่อยวางเป็นกรรมเป็นเวรเป็นการกระทำของพวกเขาเองเขามีกรรมกันทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่มีแต่เขามาวุ่นวายกับคนอื่นนั่นคือเขายุ่งกับกรรมเวรหรือการจองเวรจองกรรมมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในจิตของเขานั้นจะเป็นกรรมติดตามตัวมาหรือปันการกระทำในชาตินี้ที่มีจิตใจที่มีแต่ความความริษยามีแต่ความอาฆาตแค้นหรือจะมีความโกรธความเกลียดมาอยู่ในจิตใจหรือการกระทำการคำสั่งของสิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากจิตใจของมนุษย์เหล่านั้นจะเป็นคิดดีคิดไม่ดีก็อยู่ที่บท บทโกเดียวโกมันจะเป็นกฎแห่งกรรมของเขาเองมันจะเป็นการกระทำที่ทุกพระองค์มีแต่ทวยเทพเทวดาเห็นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในจิตใจของมนุษย์ที่มาอาศัยทวยเทพเทวดาอยู่อาศัยทำมาหากินหรือจะอยู่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกคนถ้าอยู่ในจิตอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกายวาจาใจทุกคนก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองวันนี้มีอยู่มีกินมีอำนาจมีบารมีด้วยบารมีของครูบาอาจารย์แล้วเหล่าบรรดาทั่วเทพเทวดาที่ประทานให้ให้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ไม่ว่าจะทำกิจการการงานสิ่งใดหรือจะเป็นการที่การขึ้นมาปฏิบัตินั่นคือบุญกุศลที่ทุกองค์ได้ให้โอกาสแล้วอยู่ที่ความจะเพลิดเพลินในสิ่งที่เห็น สิ่งที่รู้นั่นคือความสุขสุขที่ตัวเองได้รับสุขจากการสรรเสริญเยินยอหรือจะสุขจากเกิดจากจากจิตใจของตัวเองที่คิดว่าตัวเองนั้นมีบารมีมากมายหรือมีทรัพย์สินมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีบารมีสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่การอุปโลกชูเชิดชูตัวเองหรือการยกย่องเชิดชูจากผู้อื่นให้ทุกคนได้ได้ให้ทุกคนเชิดชูให้ทุกให้ตัวตนคนเหล่านั้นได้มีแต่ปิติมีแต่บารมีในจิตในใจของเขาที่ที่อุทานขึ้นมาเองว่าโอ้เรานี้หนอมีบารมีเหลือเกินแต่หารู้ไหมว่ากรรมสิ่งที่ตัวเองคิดการกระทำเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเป็นกรรมที่กระทำต่อผู้อื่นให้เดือดร้อนหรือการกระทำสิ่งเหล่านั้นเป็นบุญเป็นกุศลหรือเป็นบารมีที่จะเติบโตเติบเติบต่อให้ตัวเองได้เสริมสร้างบารมีเอาไปใช้ในชาตินี้และชาติหน้าหรือไม่ในในความเจริญรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี่แหละถึงบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาทุกคนที่จะตักตวงเอาจะตักตวงเอาอบายภูมิเอามาใช้ในจิตใจหรือจะตักตวงเอาสวรรค์หรือจะไปนิพพานที่อริยเมตไตรนั่นคือบุญกุศลที่ทุกคนคิดอยู่ในจิตในใจการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในจิตในใจตักตวงเอาทุกคนตักตวงได้ตักตวงเอาบุญใหญ่เกิดขึ้นทุกคนมีโอกาสทุกคนอยู่ที่จิตของคนอยู่ที่จิตของแต่ละคนจะสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วอยู่ที่ตัวตนจะได้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อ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 ครอบครัวและตัวตนของชีวิตตัวตนเองนั่นแหละคือบุญใหญ่วันนี้มีบารมีแต่วันหน้าต่อไปบุญที่ทำหรือกรรมที่ทำมันจะส่งผลถึงตัวเองนั่นแหละถึงจะรู้ว่าโอ้สิ่งไหนหนอที่เราทำไว้สิ่งไหนหนอที่เรารู้เราเห็นแต่ละเลยในสิ่งเหล่านั้นถึงได้บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสเท่าเทียมกันเสมอกันแต่อยู่ที่จิตอยู่ที่กายวาจาใจอยู่ที่การกระทำของแต่ละคนจะจะเอาความเพียรเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองหรือจะเอาใช้เพียงแค่ชั่วคราวความสุขชั่วคราวที่มาอาศัยพระพุทธศาสนาอาศัยทวยเทพเทวดาอาศัยครูบาอาจารย์อาศัยและอาศัยพระพุทธองค์คือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่คือพระพุทธศาสนาวัดป่าภูทับเบิกนี่แหละเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่จิตของตัวเองจิตของตัวเองเท่านั้นนี่แหละบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เขตนี้คือเขตอภัยทานเขตของปู่อนันตนาคราชปลูกเขตของปู่ศรีสุทโธและปู่ดำแสนที่จันทาที่รองรับทุกคนที่ให้ขึ้นมามีโอกาสได้ขึ้นมาสร้างเวรสร้างกรรมหรือจะสร้างคุณงามความดีก็อยู่ที่จิตที่ใจเป็นวัดเป็นเขตอภัยทานเป็นพระพุทธศาสนามีแต่ทวยเทพเทวดารับรู้ในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างจิตของทุกคนไม่พ้นจิตไม่พ้นการมองเห็นจากทวยเทพเทวดาและครูบาอาจารย์ที่ท่านมองเห็นอย่างลึกถึงจิตใจของท่านทุกคนถึงได้บอกว่าเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาได้จดบัญชีทุกคนแม้จะกระทั่งลมหายใจท่านคิดสิ่งใดทำสิ่งใด ถึงได้บอกว่าคิดดีทำดีคิดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่ดีวาจาวาจาใจทุกสิ่งทุกอย่างกายสังขารก็จะได้มีความสุขหรือความสุขไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่เหนื่อยไม่ยากในวันข้างหน้าต่อไปคือจิตเราดีกายสังขารเราก็จะดีนั่นแหละคือกายวาจาทุกสิ่งทุกอย่างใจก็คือคิดที่ดีมีแต่ใจที่คิดที่เป็นกุศลเป็นบุญบารมีมีแต่เมตตามีแต่การเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรเป็นทานบารมีทั้งสิ้นเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจาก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 บุญดินน้ำลมไฟทั้งสิ้นเกิดมาเป็นตัวตนเกิดมีกายสังขารมีจิตที่ติดตามมาใช้กายสังขารแต่จิตนั้นทำทำให้รุ่มร้อนจิตนั้นทำให้เยือกเย็นก็อยู่ที่จิตการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอาศีลเอากายวาจาใจนั่นเองมาใช้ให้เป็นประโยชน์ถึงได้บอกว่าบุญบุญเท่านั้นที่จะทำให้ทุกคนได้เยือกเย็นจะทำให้ทุกคนได้สุขมีความสุขอยู่ในจิตในใจมีความสุขตลอดกาลนานนั่นแหละบุญบุญกุศลที่และบารมีที่จะสร้างจะสม เกิดขึ้นจากจิตใจของทุกคนถึงได้บอกให้ทุกคนตั้งใจทำคุณงามความดีมาถึงที่ถึงทางแล้ววัดป่าภูทับเบิกคือวัดของพระพุทธศาสนาของพระพุทธโคดมที่มีพระศรีอริยเมตไตรได้จุติลงมาสืบสานพาคุณงามความดีมันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่หาใครเปรียบเทียบไม่ได้ที่มีโอกาสได้มาเกิดได้มารับใช้แต่เอาสิทธิตั้งสิทธิที่ตัวเองขึ้นมาเกิดแล้วเอาประโยชน์สิ่งใดเกิดขึ้นตนเองจะทำสิ่งใดหรือจะทำสิ่งสิ่งที่เป็นเป็นผลประโยชน์ต่อตนเองหรือผลประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือผลประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเพื่อเอามาใช้ในชาตินี้หรือชาติหน้าสิ่งใดที่เกิดกายตัวตนนี่แหละถึงได้บอกว่าโอกาสทุกคนมีศรีอริยเมตไตรพาทำคุณงามความดีตั้งใจปฏิบัติตั้งใจทำเป็นคุณงามความดีไปทุกคนจะเห็นผลไม่ว่าจะกรรมสิ่งใดกรรมใครก่อกรรมนั้นจะได้รับจากตัวตนของตนเองจากจิตใจของตนเองมันไม่เกิดวันนี้วันหน้าจำคำนี้ไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นแต่ตนทุกตนไม่ว่าจะคิดสิ่งใดคิดดีคิดดีต่อคนอื่นทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีต่อตัวเองตัวเองคิดดีต่อตัวเองว่าตัวเองนี้มีศีลหรือยังจิตจิตจิตใจวาจาใจมีความเมตตาหรือยังสิ่งเหล่านั้นมันเกิดก่อจากจิตจิตใจของตัวเองที่จะเข้าถึงธรรมะเข้าถึงบุญกุศลและบารมีที่จะเกิดก่อนในวันข้างหน้านี่แหละถึงได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสได้ขึ้นมาทุกคนมันมีวาระมีกรรมทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสได้ขึ้นมาไม่ใช่ที่จะมีโอกาสได้ขึ้นมาอยู่มาอาศัยมันมีโอกาสมาแต่ภพชาติภูมิก่อนเป็นข้าศึกเป็นข้าทาสบริวารหรือจะเป็นผู้ที่กบฏสัตว์กบฏสัตว์หรือจะเป็นผู้ที่คิดคดทรยศมีโอกาสที่จะทำคุณงามความดีกลับตัวกลับใจ ไม่มีโอกาสที่จะจะสร้างกรรมสร้างเวรเลยถ้าจิตใจคิดดีทำดีเห็นว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีพระพุทธศาสนามีพระสงฆ์มีพระพุทธศาสนานำทางชีวิตมีพระสงฆ์ที่เจริญรุ่งเรืองคือพระอรหันต์ที่จุติลงมามีพระครูบาอาจารย์นำทางชีวิตเอาครูบาอาจารย์นำทางชีวิตเอาศีลเอากายวาจาใจเอาให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองคิดสิ่งใดมันก็จะได้เป็นผลในสิ่งเหล่านั้นอยากให้คิดแต่สิ่งที่ดีกันเบียดเบียนผู้อื่นกรรมกรรมนั้นจะได้ถึงตัวตนทันตาเห็นในชาตินี้ทำคุณงามความดีเมตตาต่อผู้อื่นมีศีลมีธรรมคิดดีทำดีต่อผู้อื่นให้ทานบารมีมันก็จะได้เป็นผลส่งผลให้ตัวเองได้มีบารมียิ่งใหญ่อลังการในวันข้างหน้าถึงได้บอกว่าบุญใหญ่เกิดขึ้นแล้วทุกคนอยู่ที่จิตอยู่ที่ความสามารถของตัวเองจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์หรือความเพียรความมานะอุตสาหะกิจการการงานทุกคนนั่นแหละคือบุญกุศลบุญใหญ่จะเกิดขึ้นทุกคนอยู่ที่จิตอยู่ที่การกระทำจิตที่บริสุทธิ์นั่นเอง